بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สองอายะห์นี้นบีสอนให้อ่านก่อนนอนนั่นคือสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ เนื้อหาที่ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อามานัรรอซูลุบิมาอุนซิลอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิวัลมุอ์มินูนกุลลุนอามานะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิลานุฟัรริกุบัยนะอะฮัดิมิรรุซุลิฮิ วะกาลูซะมิอ์นาวะอะฏอนะกุฟรานะกะร็อบบะนา วะอิลัยกัลมะซีร ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอะฮา ลาฮามากัซบัตวะอะลัยฮามักตะซะบัตร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาวะอัคฏอนาร็อบบะนาวะลาตะฮมิลอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมัลตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินาร็อบบะนาวะลาตุฮัมมิลนามาลาฏอกะตะลานาบิฮิวะอฟุอันนาวะฆฟิรลานาวะรฮัมนาอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรินอายะอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนท่องจำได้หรือถ้ายังท่องจำไม่ได้ควรจะท่องจำอย่างยิ่งเพราะว่าความหมายดีมากดังต่อไปนี้ อัลเลาะห์ได้กล่าวว่ารอซูลได้ศรัทธาแล้วต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายังท่านจากพระเจ้าของท่านก็คือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดาผู้ศรัทธาก็ได้ศรัทธาเช่นเดียวกัน อายะห์สองอายะห์นี้เนี่ย ถูกประทานลงมา หลังจากที่ มีเหตุการณ์ว่าอัลเลาะห์ประทานอายะห์ก่อนหน้านี้ลงมาว่าวะอินตุบดูมาฟีอัมฟุซิกุมเอาตุคฟูฮุยุฮาซิบกุมบิฮิลละหากพวกเจ้าหมายถึงซอฮาบะห์จะเปิดเผยหรือซ่อนเร้นสิ่งที่อยู่ในหัวใจสิ่งที่อยู่ในความคิดอัลเลาะห์ก็จะคิดบัญชีทั้งหมดเลย นะซอฮาบะห์มาหาท่านนบีแล้วแบบคุกเข่ามาหาท่านนบีบอกว่าท่านนบีครับเราเนี่ยถูกสั่งใช้ให้ละหมาดเราละหมาดได้บริจาคเราบริจาคได้ญิฮาดเราญิฮาดได้แต่ว่าเราถูกสั่งใช้ให้ คิดคือห้ามคิดในสิ่งที่ไม่ดีซึ่งหมายถึงว่าไม่สามารถจะทำได้ซอฮาบะห์ก็บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าพวกท่านจะกล่าวเหมือนกับคนก่อนหน้าที่หน้านี้อย่างนั้นหรือที่พวกเขากล่าวว่าซะมิอะนาวะอาซอยนาเราได้ยินแล้วเวลาอัลเลาะห์บอกอะไรเราได้ยินแล้ววะอาซอยนาและเราก็ ฝ่าฝืนแล้ว จะพูดอย่างนี้อย่างนั้นกันนั้นหรือ อย่ากล่าวเช่นนี้แต่จงกล่าวว่าซะมิอะนาวะอะตอนาเราได้ยินแล้ว และเราพร้อมปฏิบัติตามแล้วซอฮาบะห์ก็กล่าวเช่นนั้นพอกล่าวเช่นนั้นเสร็จปั๊บอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานลงมาประทานอายะห์สองอายะห์นี้ลงมาบอกว่าบรรดารอซูลได้ศรัทธาแล้วต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาท่านนบีหมายถึงตัวท่านนบีเนี่ยรอซูลได้ศรัทธาแล้วต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาจากพระเจ้าของเขา ก็คือจากอัลลอฮ์วัลมุมินูนและบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันกุลลุนทั้งหมดอามานะบิลละห์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ มลาอิกะฮ์ของพระองค์คัมภีร์ของพระองค์รอซูลของพระองค์ เราจะไม่แบ่งแยก ระหว่างรอซูลคนใดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขากล่าวหมายถึงอัลลอฮ์ ทดสอบบรรดาซอฮาบะห์ ว่าจะ ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญชาหรือเปล่า ซอฮาบะห์ก็ยอมจำนนว่าอัลลอฮ์ก็นำเอาเกียรติของซอฮาบะห์เนี่ยเอามาเล่าไว้ในอัลกุรอาน ให้เรานึกถึงบุญคุณหรือแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ในเรื่องนี้วะกอลู แล้วพวกเขากล่าวว่าซะมิอะนาวะอะตอนาเราเชื่อฟังแล้วเราปฏิบัติตามแล้วกุฟรอนะกะโอ้เราได้โปรดอภัยให้กับพวกเราด้วยเถิด ผู้เป็นพระเจ้าของพวกเราอิไลกัลวะอิไลกัลมาซิดยังพระองค์เท่านั้นคือพวกเราจะกลับไปหาพระองค์ หลังจากนั้นอายะสุดท้ายเนี่ยอายะที่286นะอัลลอฮ์ประทานลงมาเพื่อ ยกเลิกบัญญัติก่อนหน้า นั่นก็คืออัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์จะไม่บังคับชีวิตใดนอกจากเท่าที่มีความสามารถหมายถึงว่ายกเลิก สิ่งที่เคยคิด นะและยังไม่ทำอัลลอฮ์ไม่เอาความผิด แต่ละชีวิตก็จะได้ตามที่ขวนขวายจะเป็นความดีหรือเป็นความชั่วก็ตาม และ ตอนสุดท้าย ของ สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงดูอาประมาณ4บทนะซึ่งเป็นดูอามุสตะญาบที่มีหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเนี่ยยืนยันว่าดูอาเหล่านี้อัลลอฮ์ตอบรับทั้งสิ้น ใครก็ตามที่ดูอาเหล่านี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดูอาทั้งหมดเลยนั่นก็คือดูอาอันแรกคือร็อบบานาลาตุอาคิดนาอินนะซีนาเอาอัคตอนาโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอย่าถือโทษ โกรธเคืองฉันเลยในสิ่งที่ฉัน ลืมหรือว่าผิดพลาดไป อัลลอฮ์บอกว่าข้าตอบรับแล้วดูอาบทนี้นะ ดูอาที่สองถัดมาร็อบบานา วะลาตะฮมินอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมัลตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินาบอกว่าโอ้ผู้อภิบาลของพวกเราได้โปรดอย่าให้พวกเราแบกรับภาระใดๆเช่นที่พระองค์หมายถึงว่าภาระหนักอึ้งใดๆเนี่ยเช่นที่พระองค์เนี่ยเคยให้บุคคลทั้งหลายก่อนหน้าพวกเราเนี่ยแบกรับมันมาก่อน เราก็ตอบรับดุอานี้เช่นเดียวกันและดุอาที่สามก็คือร็อบบานา วะลาตุฮัมมิลนามาลาตอกะตะลานาบิฮโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดจะให้พวกเราแบกรับภาระในสิ่งที่เราไม่มีความสามารถด้วยเถิดอัลลอฮ์ก็ตอบรับดุอาบทนี้เช่นเดียวกันและดุอาที่สี่วะอฟุอันนาวะฆฟิรลานาวะรฮัมนาอันตะมาวลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิกาฟิรีนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรด ลบล้างความผิดกับพวกเราอภัยโทษให้แก่พวกเราและเมตตาพวกเราด้วยเถิดแท้จริงพระองค์เนี่ยเป็นผู้ดูแลพวกเราได้โปรดให้พวกเราได้มีชัยชนะเหนือกลุ่มชนผู้ปฏิเสธด้วยเถิด แล้วก็เป็นดุอามุสตะญาบเช่นเดียวกันดุอาบทนี้ดีมากๆดังนั้นเนี่ยสมควรที่ผู้ศรัทธา ก่อนนอนนะจะกล่าวสองอายะนี้ถ้าใครไม่ท่องจำท่องจำถ้าใครท่องจำแล้วควรจะศึกษาความหมายซึ่งมันอุดมไปด้วยรุกนอีหม่านทั้งหลาย6ประการนะอยู่ในนี้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ของพระองค์คัมภีร์ของพระองค์รอซูลของพระองค์แล้วก็มีการ กล่าวถึง อะไรนะฮะเรื่องของกอฎอแล้วก็กอดัร เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พูดถึง รุกล การกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ การศรัทธาต่อวันสุดท้ายนั่นเองก็คือรุกลอิสลามทั้ง6ประการเนี่ยก็อยู่ในสองอายะห์นี้แล้วก็ยังบอกถึงเกียรติประวัติของบรรดาซอฮาบะห์นั้นเนี่ยมีเรื่องราวมากมายที่เราควรที่จะท่องจำสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ให้ได้นะครับถ้าอย่าลืมนำไปกล่าวนะครับก่อนนอนดุอาที่มีประโยชน์หรือว่าสองอายะห์ที่มีประโยชน์มากๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์